สวัสดีครับ สิพามาเมืองเขาเมืองน้ำเมืองปูเมืองป่าเด้อ นี่ เมืองให้คอยเมืองไปนำกันนี่เด้อ มือก็สิสั่นไปจักหน่อยสองหน่อยดอก อันนี้ก็ต้นบกเก่าต้นบกเดิม เมืองเขาเมืองน้ำ ว่าข่อยมาดำเขาดำน้ำไว้ ดอก ต้นไม้ไง เห็นต้นไม้ไงบ่สู ต้นไม้ไง อันนี้เขาเพิ่นดอกอันนี้ พุ่น เพิ่นก็เขียวงามอยู่ เงางามหลาย เป็นธรรมสามอยู่ ธรรมสามอีกอยู่ดอก นี่ก็ห้อยเขา ห้อยข่อยมาสามไว้ มาสามไว้ อันนี้ข่อยมาขุดเอาเลยนี่ ขุดสามไปได้ มาขุดสามผู้เดียวได้สองมื้อสามมื้อ ท้องก็เอาปากไว้ อ้ายลูกน้องข่อยแหละนี่ น้องยมบาลข่อย <coughs> เอาลากยาวมาหน้าเจ้าของ นี่ โอ้ มาดิมันเนียนตัว งามทนๆ เลยเว้ย ย่างข้างๆ ก่อน สามกับสามกำลังบ่แล้วเลยนี่ น้ำบ่มีสามเนาะ เพิ่นสามไปว่ามันตายหมดแล้วบ่ ไอ้ติดก็อยู่รอด นี่ห้อยข่อยมาสาม ข่อยสิมาสามอีกรอบอยู่ อันนี้ก็ตัวข่อยเฮ็ดคือเก่าเลยนี่ อันนี้นายมบาลนี่ ตัวข่อยเป็นผู้เฮ็ด ว่าแล้วฝนตก ฝนตกมา เหลือไฮ่นี่ ไฮ่หลังไอ้สามโมนี่ ย่านเขาตาย อันดอก แม่ง ข่อยสามไปเลี้ยงเออเลย เรียบร้อยเลย พูดล่ะ ตายของหวังเลย บ่ยังหรอก แต่ข่อยบ่ก้นไหม ใส่หมาออกมาหดน้ำให้ก็บ่คือตะนี่ ก็สิดูว่าสามหมดฝนตกถ้าฝนตกก่อน ก็ดอกต้นไหนรอดก็รอดโลด มันกลายเป็นสองจุกว่ะ สองจุกแปรสามจุกพุ่นนี่ มันก็ย่างเขาเมืองทำนี่น่ะเมืองเขาเมืองน้ำเจ้าของเนาะ แต่ดินมันก็ชุ่มอยู่บ่แม่นมันบ่ชุ่มในดิน แต่ข่อยไปเมืองไฮ่นี่ก่อนไฮ่ข่อยสามไว้แต่เริ่มแรก ให้ข่อยสามไว้แต่เริ่มแรกเป็นจั่งใดเบิ่งดู โอ้ยเทวดาเหี่ยวลงมาเถอะ เหี่ยวลงมาให้ลูกให้หลาน พอได้หดข้าวหดน้ำเนี่ย ทำไปที่นี่ก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นี่ นี่ก็สามคนสามมาดิ ก็สิว่าสาม เขาเอิ้นง่ายๆก็สามเขาเนาะ เห็นบ่ แม่งสันกูได้เว้ากูก็เว้าคักเว้าเนี่ยแต่ว่า <laughs> อันนี้กันนะ หากระเจ้า ห้อยเขามาสามมาอีก ห้องนี่เจ้า นี่ปุ่น กว้างข่อยสร้างสามไปหลาย ของข่อย สามเขานี่หลายคักน้ำก็บ่ค่อยมีดอก ทางบ้านพวกเจ้าพากันมีน้ำมีซองบ่ ถ้ามีน้ำมีซองก็เป่งไม่ข่อยแน่ ปุ่น ติดแน่บ่ติดแน่แหละเขา เอ้ยถือว่าได้สาม แล้วก็สิมาสามอีกกูดอกมันเลี้ยวมันทั่ว ก็ถึงหน้า ถึงตาถึงเจ้า เอาไก่ย่างส้มไปบรรยากาศไปเรื่อย เอาหน้าน้ำไปเรื่อยๆ อากาศก็บ่ค่อยดีดอก เอาหลายๆก็สิถึงลูกหลังติ๊กเขาก็สิว่าอยู่เนาะ มาผู้เดียวมาผู้เดียวมื้อนี้ มาไงมาหน้าผู้เดียว โอ้ เมื่อยเมื่อยย่างมาแต่บ้าน ย่างมาไกลอยู่ก็ย่างมาแล้วไกลกันนะ นี่ก็สิกลับไปกินข้าวกินน้ำ กลับไปกินข้าวกินน้ำอีบีม สิมาส่องเมืองเขาเจ้าของมาที่นี่ ว่าสิว่ามันส่องเมืองเขาเมืองน้ำ ฟังจักหน่อยสองหน่อย หามันสิได้กินข้าวกินน้ำนำเขา เฮ้ย สิบ่ได้สะแตกข้าวสะแตกน้ำบ่ นกปูปลานาน้ำก็บ่ค่อยหลายดอก บรรยากาศกันพุ้นล่ะ ถนนไปกันไปเรื่อยๆ ซอยๆ ว่าคันมันดำบ่ได้ก็สิว่าสิไปหลกนาเทิงมา ว่าผมสิไปหลกนาเทิงมาดำอีก ให้มันได้อีกจักหน่อย ว่าได้ขับรถเคียงเฮาหมดแล้ว รถเคียง จักรถเคียงบ่ อันนี้ย่างมาแล้วก็ย่างกลับบ้านนี่บัดทีนี้ เมื่อย ย่างเมืองเขาซื่อ มันตายอีหลีก็ตาย ตายคือเขาว่าอีหลีเนาะ เขาน้ำเนาะ คือว่าน้ำบ่มีมันก็ตายจังซี่เนาะ เขาว่า เสียงกับปอมหน้าน้ำ เห็นปะ เห็นปะพี่น้อง เสียงกับปอม ข่อยมานี่ข่อยมาซ้อมเสียง ซ้อมเว้าซื่อเขาว่า <coughs> ก็ว่าก็สิไปเอานาเทิงมา ก็สิไปตาม ก็ว่าล่ะ เขาเจ้าก็งามงามดอกไปทางนี้ งามคักเด้ ยืนตวงแฮงมาทางพุ้นเขาเจ้าก็งามพุ้น เขาเจ้ายงๆ อยู่ แต่นาบักเป็ดนี่กี่ไร่อะมึงเนี่ย มาเมืองเขาปืนตวงก็บ่อยากตวงของเขาเนาะ บักผากเอ้ย เรื่องเงินตาย แล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อย ลมกันปึ้ง ลมก็บ่แม่นว่าบ่เย็นนี่ ก็เย็นช่วยๆ อยู่ลม โอ้ ว่าเขาเจ้าก็ปลูกบักโม่บักแตง ปลูกผักบักแซง ผักเหล็ก เก็บไปแกงแลงกัน เก็บผักเหล็กไปแกง มาก็สิเสียเที่ยว ไปแกงใส่หม้อแซ่บๆ สดน้ำกอกๆ ดังไฟต้มไว้นั่นซะ เว้าพื้นนี่เว้าพื้นมาเก็บผักนี่ก็เก็บกินดีอยู่ดอก <coughs> เสียงคนยังเก่งกว่านี้อีก เอา หาหม่องเขาก่อนบัดนี้นี่ เออก็สิว่าไปเนาะว่าคนก็สิว่าอัน ว่าเป็นหยังเขาบ่ตอบคอมเมนต์กันแหน่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะเว้าพื้นก็สิตอบอยู่หั้นแหละครับ บ่แม่นว่าบ่ตอบเนาะคอมเมนต์เนาะ เว้าคำศัพท์แบบนักเลงหน่อย <laughs> แล้วก็สิเข้าสวนเพิ่นไว้แล้วล่ะบัดทีนี้ ขอไปเก็บผักขี้เหล็กเด้อขอผักขี้เหล็กเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ก็ว่าอั่นก็บ่ได้ขอเพิ่นดอกก็บัดทีนี้ก็สิมาขอเพิ่นนำก้น เบี้ยบัก เบี้ยอันนี้ อันเขียนคลิปกับผ่านๆไปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อ บ่แม่นหมาดอกไทยเป็นคนน่ะไทยเขาสิว่า พู้น ย่างออกมาทุ่งนายังได้มาพ้อผักขี้เหล็กว่าซั่น เลยสิเก็บไปแกงกันตั่ว แหมเว้ย <coughs> ขี้เหล็กกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ว่าสากะลีบักโคยเสียกบักเลห่าเลยกู คำหยาบเลยเขาสิว่าเอาว่าเว้าบ่ม่วนเว้าบ่แซ่บเว้าบ่นัว อะไรก็มียอดงามๆนี่ คนส่วนมากเขาบ่กินกันดอกเขากินแต่หน่อไม้แล้วช่วงนี้มันก็หน้าหน่อไม้ เห็ดก็ออกดีอยู่เดะเว้าพื้นเห็ด ออกดี หลายเห็ด โอ้แต่พื้นไผสินำหาได้หาบ่ได้ไปโอ้ยบ่แม่นว่าหาได้หาเก็บบ่ได้แม่นเนาะ เขาว่า แต่ก็คือว่าเนาะ แม่ง สิผักแกงใส่ส้มผัก ละเนี่ย นา เขาเอิ้นมันนาไผบุ นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน อย่านางกันเด้อ นาเขาเจ้ากับบรรยากาศเป็นดีๆ จังเบิ่งเนี่ย พวกเจ้าพู้นน่ะ โอ้ พู้นน่ะ เจ้ามีฮอดอันนี้อยู่เด้ เนี่ย พู้น คอก หญ้ามึงนี่ ลามงัวดีกัน ต้นมะขูดตัวนี้ หมากตกลก คนลางคนเขาเก็บหมากตกลกมาไว้แต่กินเนาะ เอาขอกันเลย คือว่าเนาะ เห็นคลิปผ่านๆ ก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ หากกันไปเด้อ เอฟซีทุกคน ทุกคู่ทุกคน เอฟซีทุกคู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ คลิปใหม่ๆ สิออกไปแจ้งเตือนไป เอา มาสวัสดีครับ